สวัสดีครับนะครับ วันนี้โอป้าอิสานนะครับ ก็ตื่นเช้านะครับ มาทาทำป่นปลาทูกินนะครับป่นปลาทูของเรานะครับ วันนี้เราทำเองนะครับป่นปลาทูของเราเนี่ยเป็นป่นปลาทูที่ไม่ใส่ปลาร้านะครับ ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ใส่แค่น้ำปลานะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เพราะว่าโอป้าไม่กินปลาร้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหม นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะไม่ได้ใส่น้ำคือบางคนก็จะชอบกินป่นปลาทูแล้วก็มีน้ำขลุกขลิกใช่ไหมแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงคือเคยไปกินที่ภาคเหนือกำแพงเพชรนะครับเขาทำป่นปลาทูอร่อยมาก เขาจะใส่น้ำขลุกขลิกนิดนึงเป็นเป็นป่นน้ำนะเขาเรียกว่าป่นน้ำนะครับแล้วก็ใส่มะนาวนะครับแต่ว่าอันนี้โอป้าไม่ได้ใส่มะนาวนะมีแค่น้ำปลาก็แต่แต่ตก <laughs> นี่คือความเลียวตักคืนนะครับโอ้ยเนาะสิเฮ็ดให้มันงามก็บ่ได้เนาะ อ่ะอันนี้ก็ป่นปลาทูนะครับโอ้โหอายท่านผู้ชมมากอันนี้ก็เป็นผักลวกนะครับกินผักเยอะๆอย่างที่บอกนะครับบางคนบอกโอ้โหที่วางโอป้านะครับก็เป็นอย่างนี้ครับที่วางนะครับเดี๋ยวเรามากินกันวันนี้ข้าวนะครับเอาใส่ถ้วย อันนี้ข้าวใส่ถ้วยเดี๋ยวเรามาชิมกันครับมันจะตกไปตรงนู้นตรงนี้ก็เก็บมากินใหม่ได้นะครับ ถ้าตกที่อื่นอย่าไปเก็บนะครับอันนี้ตกที่บ้านนะครับ อืม คือเหมือนปลาทูแห้งอะนะ จริงๆถ้าเอาจริงไม่ต้องใส่ปลาร้าใส่แค่ น้ำปลา ซีอิ๊วขาวบางคนบอกสูตรไหนสูตรโอป้าครับอืม อร่อย เริ่มมาเลงกันละ นะฮะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะแห้งๆนะครับ <coughs> คือไม่ชอบกินแบบน้ำชอบกินแบบแห้งๆเนาะ ก็เอ่อที่เราใส่ก็จะมีปลาทูนะครับหนึ่งตัว แล้วก็มีหอมแดงแล้วก็มีต้นหอมกระเทียมนะครับหอมแดงเนี่ยใส่ประมาณห้าหกหัวนะครับแล้วก็กระเทียมประมาณ ห้าหกกลีบนะครับแล้วก็พริกแต่ว่าอันนี้วันนี้จะเผ็ดหน่อยวันนี้ใส่พริกเยอะนะครับ หกเจ็ดเม็ดเลยนะครับชอบกินเผ็ดนะครับ แล้วก็กินกับ ผักลวก ถ้าถ้ากินพวกปลานึ่งหรือว่าป่นนะครับก็จะทำให้กินผักได้เยอะมาก เพราะว่ามันเผ็ดไง เห็นสีอย่างนี้เผ็ดนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากินก่อน บางคนอาจจะจ้ำกับข้าวเหนียวเนาะ อาจจะ ไม่มีเวลานึ่งข้าวเหนียวนะครับ ที่บ้านก็จะกิน ข้าวเจ้าข้าวสวยเป็นหลัก นอกจากมีเวลาก็จะนึ่งข้าวเหนียว นี่ เผ็ดนะ เห็นสีอย่างนี้เผ็ดนะ เพราะว่าพริกเจ็ดเม็ดเลย แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย บางคนจะเอาปลาทูไปไปไปปิ้งไปย่างก็ได้ ถ้าบางคนอยากให้มันนัวๆหรือกลมกล่อมหน่อยนะครับ ก็ เอาเห็ดขอนขาวหรือเห็ดฟางเนี่ย ไปจีด้วย แล้วก็ใส่พริกเอ่อพริกหยวกพริกหยวกประมาณสักอันสองอัน มันก็จะแฉะๆกว่านี้นิดนึง แต่นี้มันมีแต่ปลาทูล้วนๆไงนะครับ คือถ้าเกิดว่าโอป้าไปตลาดเองโอป้าก็จะซื้อครบเซตนะ แต่ตอนนี้มีแต่ปลาทู มันเลยเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย ถ้าเรามีเห็ดขอนขาว เห็ดฟางเห็นปะ หรือเห็ดที่คุณชอบอะ แล้วก็ ใส่พริกอยู่สักสองอันจะพอดีนะครับ มันจะไม่เละไป แต่บางคนก็ชอบใส่แต่ปลาทูอย่างเดียวแบบนี้แหละ แต่จริงๆแล้วถ้าถ้า ถ้าเกิดว่าเอาแบบ full option ก็ใส่เหมือนที่โอป้าบอก มันก็จะพอดีอะใส่อย่างละนิดละหน่อยนะครับ เผ็ดแล้วเนี่ย <laughs> อืม บางคนอาจจะคิดในใจอยากจะซื้อที่วางให้โอป้ามากเลย <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าไม่ลงทุนเลย ไม่จำเป็นต้องลงทุนครับ อันนี้มันบ้านเรา เราก็กินปกติแต่เราแค่อยากให้พี่ๆเนี่ยเพลิดเพลิน กับอาหาร อย่าโฟกัสที่วาง <laughs> คืออันนี้เป็นการกินปกติของโอป้าเนาะ อย่าไปซีเรียสนะครับ ทุกอย่างไม่ต้องไปสร้างภาพ เดี๋ยวมีโอกาสถ้าแบบได้ไปร้านนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับที่วางก็เดี๋ยวว่าจะซื้อมาอยู่อยากอยากคือถ้าชอบที่วางนะชอบขันโตกอ่ะไอ้ที่เป็นแบบขันโตกอ่ะ เราใส่อาหารกินชอบ พริกเน้นๆ เผ็ดมากเลยตอนนี้ จมูกไหลอะ ถ้าป่นปลาทูที่มีใส่แต่ปลาทูก็จะเป็นรสชาติปลาทูเน้นๆนะครับ อ่า อาจจะไม่ได้แบบอีสานจ๋าขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นคนอีสานนะ จริงๆเป็นคนอีสานเป็นคนอุดรนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินถึงขนาดว่ากินอาหารอาหารอีสานจ๋าขนาดนั้น กินแบบกลางๆนะครับ ระหว่างลูกครึ่งอีสานกับลูกครึ่งกลาง เผ็ดมากเลย เผ็ด เผ็ดมากเลย ขี้มูกเลยครับ
สวัสดีค่ะ เออยิ้มอ้ำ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 อุ้ยชุดนี้เหมือนยูนิโคเลยอะ เอ้า มันลายเดียวกับยูนิโคเลยลายนี้เลย
โอ้เผ็ดมาก
ใช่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 ก็เนี่ยมันมีที่เมืองไทย แน่ดูลายนี้เลย ลายนี้เลยลายนี้ยูนิโค
ว้าขออนุญาตกินน้ำด้วยครับท่านผู้ชม
มาเอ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 า
เผ็ดบ่ไหว อย่าถือตานะครับ อยู่บ้านโอป้าเนี่ยเขาจะกินน้ำขวดใครขวดมันเขาจะไม่ค่อยใส่แก้วกินนะ แม่งโคตรเลียว <laughs> คือที่บ้านเนี่ยจะซื้อน้ำแพ็คมา กินของใครของมัน แต่ก็ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้กรอกปากติดขวดนะครับ
เนี่ยฉันเห็น
แล้วก็ไม่ใส่แก้ว
ไป
นอกจากมีแขกก็ถึงแบบกินใส่แก้วหรือว่าเอามาให้แขก
ไม่แล้วเธอซื้อข้าวที่ไหน
หรือบางทีก็เอาเป็นขวดเล็กอย่างเงี้ย เนี่ยขวดเล็ก อันเนี้ย อันนี้สำหรับรับแขกนะฮะก็จะขนาดต่างกัน อันนี้ก็แช่เย็นแล้วก็ให้ขวด เพราะว่าบางทีแบบก็ถือกลับบ้านไปเลยครับ
ฉันเคยเห็นแล้ว
ก็ป้องกันเชื้อโรคอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่ต้องให้ใครมากินแก้วบ้านเรา อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะฝาเพียงเท่านี้เผ็ดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวไปหาน้ำกินเพิ่มเติม วันนี้ต้องกราบขอบคุณสวัสดีครับ โอ้ my god.